2 บาทที่ระลึกเลยค่ะ2 บาทที่ระลึกตัวหนานะคะ ตัวหนาตัว ไส้ทองแดงอะค่ะ เนี่ยเหรียญ2 บาทเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะคะป้านาถรับซื้ออยู่เหรียญละ3 บาทเท่านั้นนะคะ3 บาท นะคะ ดูเหมือนถูกมากเลยเนาะจริงๆป้านาถก็ว่าถูกแต่ป้านาถก็ยังขายไม่ได้เลยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบชั่วโมงนี้นะคะ เนี่ย นะคะเหรียญ2 บาทที่ระลึกแบบนี้นะคะ2 บาทตัวหนาที่ มีไส้ทองแดงนะคะ ค่ะ รับซื้อนะคะเหรียญละ3 บาท คละวาระเลยนะคะทุกวาระค่ะไม่ต้องถามว่าวาระนี้เท่าไหร่วาระนั้นเท่าไหร่เป็น2 บาทตัวหนานะคะราคาเท่ากันหมดเลย3 บาทแต่ถ้าเป็น2 บาทปกติไม่รับเลยนะคะ2 บาทที่เป็น2 บาทที่เป็นหมุนเวียนนะคะไม่รับเลยก็จะมีรับปี50ก็เนี่ยค่ะเท่ากัน3 บาทเท่ากับเหรียญที่ระลึก ค่ะ เนี่ยค่ะตามนี้ นะคะเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะคะ รับซื้อเหรียญละ3 บาทค่ะส่วนเหรียญ หมุนเวียน2 บาทไม่รับเลยนะคะ ไม่รับเลยเพราะว่า หมุนเวียน2 บาทเขายังมีอยู่ในระบบตังทอนอยู่ จะมีราคาก็2 บาท สีขาวปี60อ่ะขออภัยค่ะ2 บาทสีขาว ปี60นะแพงอยู่แล้ว2 บาทสีขาวปี50นะคะรับซื้อ3 บาทเท่ากัน ค่ะอ่ะมาดู